โทจิ มานี่เร็ว มานี่ ทำไมไม่กินข้าว ไปกินข้าวปะหรือจะไปข้างนอก ไปข้างนอกกันปะ มามามา ไปแล้ววิ่ง มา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  เตะเดี๋ยวไปเตะให้เตะให้ อ่ะเก็บมาสิ เก็บบอลมา เร็วเอาบอลมา จะเล่นไหม ไม่เล่นไปละ เล่นปะ เอาบอลมาเร็ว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  เร็วเร็ว เอามา เอาเคลียร์มาเคลียร์มา เอาเร็วเร็วเร็วไปไปไป เอาเก็บมาเร็วเร็ว อ้าวไม่เล่นกับเขาเหรอ เอามาสิเอาได้ไหม เอาบอลได้ไหม อ่ะหลบออกไปก่อนหลบไปก่อนเดี๋ยวเอาบอลให้ หลบไป ไป อ่ะเอาเข้ามาอีกทำไม อ้าวติดเลยทีนี้เอาเอายังไงอ่ะเอาเคี่ยวมาเร็วๆ เคี่ยวมา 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 รับนะรับนะ โทจิมากีเล่นเบาๆสิ เอาเคี่ยวมา เร็วเร็วเร็วโอ้โอ้ โอ้ เตรียมรับนะเตรียมรับ ไปเตรียมรับ เอา นานอย่าทะเลาะกันสิเล่นด้วยกัน ไปไปถอยไปอีกถอยไปอีก เอ้ยเล่นเล่นเอามาเอามา เออไปไปถอยไปก่อน รับนะ อ้าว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  อุ๊บ เอาเก็บมาเก็บบอลมา เก็บบอลมา เร็วเร็ว เอาเร็วเร็วบอลอยู่ไหน เหนื่อยแล้วเหรอ ฮะเมื่อกี้เหนื่อยแล้วเหรอ เมื่อกี้เหนื่อยแล้วเหรออ่ะโทจิก็เหนื่อย เข้าบ้านไหมไปกินน้ำปะ กินน้ำ ไปเข้าบ้านกินน้ำปะ ไป ไปกินน้ำก่อนดีกว่า เหนื่อยแล้วพักพักพักผ่อน ไปกินน้ำ ไปกินน้ำก่อนอ่ะโทจิไปกินน้ำ ไปกินน้ำกัน ไหนน้ำอยู่ไหนโอ้โหเปียกหมดเลยใครทำน้ำเปียก อ่ากินน้ำ อ่ะบากีมาสิ บากีมากินน้ำเร็วมา มากินน้ำ มากินน้ำก่อน อ้าว นอนซะงั้น หมาหมา หมาน้อย ผู้น่ารัก